สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาพักแสงจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านปราสาท ขอนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์กลุ่มอาหารเรื่อง แกงไข่มดแดงเห็ดขอนขาวถ้วยร้อนสำเร็จรูป ที่มาและแนวคิดในการประดิษฐ์ สังคมในปัจจุบันมนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแข่งกับเวลา ต้องการความรวดเร็วและความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน ผู้คนส่วนมากทุ่มเวลาไปกับการทำงาน การเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนหรือทำอาหารในการรับประทานเองมากเท่าไหร่ คณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการรับประทานอาหารไทยพื้นบ้าน จึงมีแนวคิดในการนำไข่มดแดงและเห็ดขอนขาวที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในท้องถิ่นอีสาน มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์แกงไข่มดแดงเห็ดขอนขาวถ้วยร้อนสำเร็จรูป ที่ประกอบไปด้วยไข่มดแดงเห็ดขอนขาวเครื่องและเครื่องปรุง รวมอยู่ในกล่องเดียวกัน รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแกง สูตรอีสานแท้ๆแซ่บอร่อย มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมาะสมสามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย อยู่ไกลบ้านหรืออยู่ต่างแดน ก็สามารถรับประทานให้หายคิดถึงบ้านได้ และยังเป็นทางเลือกให้กับการรับประทานอาหารของผู้บริโภคในปัจจุบัน สะดวกรวดเร็วไม่ต้องใช้น้ำร้อนในการปรุง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์แกงไข่มดแดงเห็ดขอนขาวถ้วยร้อนสำเร็จรูป 2. เพื่อพัฒนาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีผลต่อผลิตภัณฑ์ไข่มดแดงเห็ดขอนขาวถ้วยร้อนสำเร็จรูป หลักการวิธีการและขั้นตอนการทำงานของผลงาน 1. เปิดกล่องผลิตภัณฑ์แกงไข่มดแดงเห็ดขอนขาวถ้วยร้อนสำเร็จรูป 2. ฉีกซองที่บรรจุอาหารเครื่องปรุงเห็ดขอนขาว ส่วนถุงที่บรรจุไข่มดแดงในน้ำเกลือ ให้นำไข่มดแดงไปล้างด้วยน้ำเปล่า จากนั้นเทลงในถ้วย 3. เติมน้ำลงในถ้วยอาหารปริมาณ3/4ของถ้วย 4. เติมน้ำลงใส่ในถ้วยร้อนที่บรรจุแร่แมกนีเซียมที่ทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำในการสร้างความร้อนจะทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนและแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ออกมา เมื่อเติมน้ำลงไปจึงทำให้เกิดความร้อนภายในภาชนะและทำแกงไข่มดแดงเห็ดขอนขาวถ้วยร้อนสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ประโยชน์และคุณค่าของผลงาน 1. เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตทางการเกษตรกรในท้องถิ่น 2. นำไปใช้ประโยชน์และต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และถ่ายทอดสู่ประชาชน 3. ได้ส่งเสริมและสนับสนุนอาหารพื้นเมืองของท้องถิ่นอีสาน สำหรับการนำเสนอก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ